สวัสดีครับคุณกิฟซี่
สวัสดีค่ะคุณโจ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษกับกัลยาณมิตรนะครับคู่ดูโอคุณกิฟซี่
ค่ะกิฟซี่ค่ะ
เรามีเราว่างตรงกันอีกหนึ่งวัน
อืม
นะครับ หลังนั้นเราก็ภารกิจแต่ละคนก็จะต้องตามเข้ามา
ค่ะ
วันนี้ก็เลย วันก่อนพาคุณกิฟซี่ตามล่าหามอส
ตามล่าหามอส
วันนี้เราไปล่าอะไรกันดีคุณกิฟซี่
ตามล่าเลย
วันนี้อยากทำเกษตรเข้าหมวดเกษตร
มีมอสก็ต้องมีเฟิร์นค่ะคุณโจ
โอเค ตามล่าหาเฟิร์น
อืมไปกันค่ะ
ครับ วันนี้นะครับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษแล้วก็คุณกิฟซี่กัลยาณมิตรนะครับ เราจะตามล่าหาเฟิร์นหลังจากตามหามอสละ
ค่ะ
เพราะว่าคุณกิฟซี่สังเกตไหมว่า
อืม
บ้านเรา ด้วยระบบนิเวศแล้วก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
อย่างมอสนี่เป็นตัวชี้วัดนะ
เออใช่ความสมบูรณ์เนาะ
ครับมอสชี้วัดแล้วก็เฟิร์นก็ชี้วัดนะ
ค่ะ
ถ้าที่ไหนนะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆนะครับว่ามีมอสขึ้นสวยงามแล้วก็มีเฟิร์นขึ้นสวยงามแสดงว่าความชุ่มชื้น
อืม
แล้วก็ความชื้นสัมผัส ในบริเวณนั้นนะครับ จะสมบูรณ์
อืมฮึ
แล้วก็อากาศบริสุทธิ์พวกมอสคุณกิฟซี่นี่ขอแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ
อืม
ขณะที่คุยกับกัลยาณมิตรนะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์หรือแชร์ความรู้เท่าที่รู้ได้นะครับ อาจจะรู้ไม่หมด
อืม
แต่ถ้ารู้อะไรที่รู้ชัดเจนก็จะมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังเนาะคือเขาบอกว่าถ้าที่ไหนนะฮะมีมอสขึ้น
อืม
มีเฟิร์นขึ้นที่นั้นสารพิษจะน้อย
โอ้
เพราะว่าพืชชนิดนี้
ความอุดมสมบูรณ์ของดินใช่ไหม
ใช่แล้วพืชชนิดนี้จะ
อ่าฮะ
sensitive ต่อเคมี
โอเค อืม
ถ้าที่ไหนมีเคมีนะครับจำไว้เลยว่าพืชชั้นต่ำนะครับ เพราะพวกนี้มันจะมีเนื้อเยื่อที่อ่อนแอนะคุณซี่นะ
อืม
ครับ ให้จำไว้เลยนะครับ เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆว่าที่ไหนมีความสะอาดที่ไหนมีความอากาศบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ที่ไหนมีความชื้นสัมผัสสูงที่นั้นจะมีพืชตระกูลมอสเกิดขึ้น นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บเฟิร์นกันนะครับ เพราะว่าเฟิร์นเนี่ยเป็นเฟิร์นตระกูลสไบนาง
อือฮึ
นะครับ
พิกัดอยู่ตรงไหนคะ
พิกัดอยู่แถววังพะเนียดครับ
เอาวังพะเนียด
ก่อนถึงวัดป่าวังพระผาชัย
เอา
สิ่งที่ทราบมาจากอะไรไหมคุณกิฟซี่
อะไรเอ่ย
เราขับรถไปกันบ่อย แล้วสังเกตข้างทางหน้าเนี่ยสไบนางเห็นไหมครับคุณกิฟซี่
อ๋อ อ๋อค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตนะครับ จะให้ทุกท่านสุดเดิมถ้าคุณกิฟซี่
อืม
คุณซี่จะบอก
เส้นทางใช่ไหม
ใช่คุณที่บอกว่าคุณโจ้เวลาเราไปไหนเราอย่าลืมถ่ายเส้นทางให้กับ FC ได้ดูด้วย นะครับนั้นขออนุญาตหันกล้องนะครับ
กับหน้ากล้องเลยค่ะ
กับนักกล้องครับคุณกิฟซี่ นี่นะครับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับ กับ
ค่ะ
คุณกิฟซี่เราก็จะไปหาจุดพิกัด คุณกิฟซี่จุดพิกัดเราไปที่ไหนดีครับ
เราก็จะไปที่สวนปาล์มอะค่ะเฟิร์นสไบนางเนี่ยมันจะขึ้นตามกิ่งง่ามของต้นของปาล์มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอา ต้นเฟิร์นสไบนางเนี่ย มาขยายพันธุ์ใช่ไหมคุณโจ้เออ
ใช่ครับใช่
แล้วก็ใช้ประดับตกแต่งบ้าน
ใช่
ให้เป็นระย้าใช่ไหม
ใช่ครับ เพื่อที่จะเป็นห้อยเหมือนสบาย
เออ ใช่
สบายแล้วแขวนเยอะๆสวย
ใช่ ก็จะไปตกแต่งที่ร้านของคุณโจโจ้ก่อนใช่ไหม เป็นตัวอย่างให้ดู
ใช่ครับ อาจจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูครับคุณกิฟซี่
โอเค
คุณกิฟซี่เดี๋ยวขอเสริมจากคุณกิฟซี่นิดนึงนะครับ ทุกท่านก็คือว่าเฟิร์นสไบนางนะครับ ถ้าเราปลูกเยอะๆนะครับ มันก็เหมือนม่านไทรลงมา
อืม
เหมือนสบายที่ผู้หญิงใส่ชุดไทยอะครับ
อืม โอเค
มันก็จะทำให้พื้นบริเวณนั้นจะเป็นม่านได้เลยนะครับ
สมชื่อ ค่ะ
แล้วอีกจุดหนึ่งเราอยากจะไปเอาที่ สวนปาล์มที่สวนปาล์มจะมีความชื้นสัมผัสสูงคุณกิฟซี่
อืม
นะสังเกตเดี๋ยวคุณกิฟซี่สูตรของคุณกิฟซี่เคยบอกว่าคุณโจ้เวลาคุณโจ้ไปที่ไหนอย่าลืมถ่ายบริเวณให้ FC ได้ดูด้วย
ค่ะ
นะเดี๋ยวก็จะใช้สูตรคุณกิฟซี่เหมือนเดิม
อืม
เดี๋ยวเราปรับหน้ากล้องกันเลยไหมคุณกิฟซี่
รับเลยค่ะ
นะตรงนี้เราเริ่มเจอสวนปาล์มละแต่เราก็จะเห็นเฟิร์นสไบนางกัน คุณกิฟซี่เห็นไหมครับ ตอนนี้
ค่ะโอ้ สวยมาก
สวยเนาะเห็นไหมก็เหมือนที่เราทำแต่ละคลิปหรือแต่ละตอนของ EP บอกว่าสตูลน่ะ
อืม
น่าอยู่มากในเรื่องของระบบนิเวศ ธรรมชาติ ทะเล ป่าน้ำภูเขา สัตว์ทะเล แล้วก็ระบบนิเวศครบหมดเลยนะครับ ใครไม่รักสตูลแต่ I love สตูล You love สตูลคุณกิฟ ซี่
I love สตูล too
You love สตูลชื่อตอนนี้นะครับ เราสองคนก็มาถึงนะครับ จุดพิกัดที่เจอเฟิร์นละคุณกิฟซี่เห็นเฟิร์นยังครับ
เห็นแล้วค่ะสองข้างทางเลย
สวยไหมแน่ครับ เฟิร์นที่บอกว่าเขาจะขึ้นตามที่คุณกิฟซี่รายงานเมื่อกี้
งามกิ่งซอกของต้นปาล์มค่ะ
ได้เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถกันก่อน นะครับ ที่จอดรถง่ายๆ แล้วก็ที่ร่มๆหน่อยนะคุณกิฟซี่นะ
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวเราจะทำสกู๊ปการเก็บเฟิร์นสไปนางเพื่อเอาไปทำเป็นมุมไม้ประดับ ตระกูลเฟิร์นนะครับตระกูลมอสไปแล้ว วันนี้ก็ตระกูลเฟิร์น เยอะมากเนาะเดี๋ยวหาที่ง่ายๆ ลงง่ายๆหน่อย
เราลงง่ายๆตรงนี้
ได้นี้ได้นะครับเราถึงจุดพิกัดแล้วนะครับ
ค่ะ
ถึงจุดพิกัดแล้ว ฟุตบอลตัวนั้นก็ง่ายคุณกิฟซี่ที่ลมด้วย
ไป
นะครับโอเค เดี๋ยวมาติดตามในช่วงตอนกลางของรายการนะครับ การเก็บฟาร์ม การเก็บเฟิร์นการเก็บเฟิร์น
เฟิร์น สบายนาง
สวัสดีครับอีกหนึ่งครั้งครับผมโอเคครับสวัสดีครับคุณกิฟซี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณโจ้
ตอนนี้นะครับ เราสองคนก็มาถึงจุดพิกัด ในสวนปาล์มแล้วนะครับ
อือฮึ
เหมือนที่บอกคุณกิฟซี่ว่า ต้นเฟิร์น
เฟิร์นสบายนาง
สไบนางแล้วก็บางอย่างเราก็เห็นเฟิร์นอย่างอื่นด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
อาจจะไม่ทราบชื่อเขา
อือฮึ
นะฮะเราตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เราอยู่ตรงสวนปาล์มแล้วข้างหลังเรานะครับ เป็นต้นปาล์มแล้วก็คุณกิฟซี่ลองดึงจับเฟิร์นนะครับ นี่ครับที่ในมือคุณกิฟซี่ครับ คือต้นเฟิร์นนะครับ แต่เรารู้ว่าเฟิร์นแต่ละชนิดน่ะเรารู้ว่าเป็นต้นเฟิร์นแต่เราไม่รู้ชื่อของเขานะ
อืม
ชื่อบางประเภท แต่เราก็จะเอาเฟิร์นบางชนิดกลับไปด้วยนะครับ เพื่อไปขยายพันธุ์แล้วก็เอาไปใส่กระถางประดิษฐ์ให้ไม้ไฟฟ้า
โอเค
นะคุณกิฟซี่เฟิร์นสวยไหมที่นี้เป็นไงบ้าง
สวยสวย
สมบูรณ์นะ
อืม
สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับ เดี๋ยวผมกับคุณกิฟซี่นะครับ เราสองคนจะช่วยเก็บเฟิร์นในระบบนิเวศที่มีความชื้นสัมผัสสูงไปปลูกกันนะครับEP
ค่ะ
ต่อไปถ้าเราปลูกเสร็จแล้วนะครับ จากพันธุ์ปาล์มจากพันธุ์เฟิร์นในสวนปาล์มนี้ เราก็จะนำมาเสนอใน EP ถัดไปให้ชม นะครับคุณกิฟซี่เดี๋ยวเราไปดูเฟิร์นกันตรงนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับ ตามเรามานะครับ
ค่ะ
นะคุณกิฟซี่สวยอยู่ นี่ที่วางน้ำนะ
อืม
นี่ต้นหนึ่ง โอ้เราไปตรงนั้นดีกว่าดึงได้เลย เดี๋ยวตัดต่อเสร็จแล้วคุณกิฟซี่
ไม่มีอะไร
โอ้นี่ไงจะเป็นสบายลงมาเลยเนี่ยคุณกิฟซี่
อ่า
นะ
เริ่มแล้วนะ
เอาเลยคุณกิฟซี่ ขาดเดี๋ยวเอาอันเล็กๆอันนี้ก็ได้คุณกิฟซี่
คือต้องโกนะ <laughs> ไม่ได้ใช้ขาเลยเหรอใช้ไม่ได้
ค่ะนี่คุณกิฟซี่นะอยู่
อ๋อ
อย่างนี้จะอยู่
สวยมากค่ะ โอเค สบายนางเจอสบายน้ำมนต์ก็ขาดเลย
เป็นเหมือนกันเลย
เอาไปทางนี้นะ
ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ เฟิร์นสไปนางนะครับไปอยู่ในมือแล้วนะครับนะคุณกิฟซี่ได้มาแล้วหนึ่งต้นตอนนี้ไม่ใช่สบายนางครับสบายนฤมลครับ
ค่ะ ก็สบายน้ำมนต์โกรนหมด
เดี๋ยวครับเห็นไหมครับเนี่ยนะครับลักษณะของเฟิร์นสบายนางที่คุณกิฟซี่ได้บอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับผม กิฟซี่ไปมุมสีสุดบ้างเนาะ ท้ายคลิปแล้วนะครับตอนนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษพร้อมคุณกิฟซี่กัลยาณมิตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจ
ภารกิจพิชิตเฟิร์นสบายนางค่ะ
<laughs> เฟิร์นที่อยู่ในมือคุณกิฟซี่นะครับเราก็ได้เก็บมาแล้วนะครับเฟิร์นสบายนาง
ค่ะสวยมาก
นะครับ สวยมากคุณกิฟซี่บอกส่วนในของผมนะครับเฟิร์นเขากวางนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเฟิร์นนะครับ2ชิ้นนี้
อืม
ไปทำการเพาะนะครับเราสองคนก็จะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเอาไปเพาะแล้วก็เมื่อมีขยายพันธุ์เยอะๆนะครับเราก็จะแบ่งปัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางครั้งเราก็เอาสู่กับธรรมชาติเนาะเพราะว่าสิ่งที่ขึ้นมาธรรมชาติเราถือว่าเราช่วยกันอนุรักษ์
อืม ค่ะ
นะครับไปขยายพันธุ์ก็ทริปนี้นะครับอีกคลิปหนึ่งของ Adventure
ค่ะ
Adventure คือแล้วเก็บมอส
อืม
ครั้งนี้เก็บเฟิร์นนะครับก็มากับกัลยาณมิตรนะครับก็จะได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความเห็นดีๆกันในการเสริมสร้างสิ่งนี้กับโลกใบนี้เนาะ
เก็บเฟิร์น ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับในการติดตามแล้วก็ต้องขอบคุณคุณกิฟซี่ด้วย
ค่ะยินดีค่ะ
นะครับถัก Adventure แล้ว อาหาร
<laughs>
<laughs> แล้วก็ลุยป่าลุยสวนนะครับเรามีสาระดีๆสองคนนะครับยามโอกาสว่างตรงกันก็จะ
นำเสนอ ในรูปแบบของคลิปวิดีโอมาให้ท่านได้ชมนะคะยังมีอะไรดีให้ชวนติดตามค่ะเนี่ยเก็บเสร็จยังมี EP เผยแพร่แพร่พันธุ์ให้ด้วยนะคะอยากให้ติดตามด้วยค่ะ
ครับเหมือนจากที่คุณกิฟซี่บอกนะครับบางตอนของเราก็ไม่จบเป็นตอนๆนะครับ
อืม
เรายังมีภาค 2ภาค3นะครับเพราะว่าเราเก็บไปแล้วเราก็อยากให้ทุกท่านเห็นว่าสิ่งที่เราเอาไปทำเนี่ยครับเราไปทำอะไรบ้าง
ใช่ ถูกต้อง
เกิดประโยชน์อะไรบ้างแล้วก็บางท่านใจเดียวกับเรา
อืม
ชอบทางด้านการเกษตรนะครับก็จะได้สิ่งดีๆนะครับเอาไปใช้ด้วยเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคุณกิฟซี่นะ
ค่ะ
ถ้าใครชอบเกษตรก็ติดตามเราได้ถ้าใครชอบเรื่องอาหารร้านอาหารอร่อยๆติดตามเราได้นะครับถ้าเกิดชอบเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวกับพืชสัตว์หรือว่าสิ่งแวดล้อมติดตามเราได้นะครับก็ผมกับคุณกิฟซี่นะครับกัลยาณมิตรก็ต้องขอลาทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจเราในหลังช่องนะครับผมขอบคุณทุกท่านในการติดตามครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณกิฟซี่ด้วยนะครับ
ดิ้งสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะดิ้ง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 